เชิญท่านณัฐวุฒิบัวประทุมครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิ บัวประทุม ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ต้องขอบพระคุณทางสถาบันพระปกเกล้านะครับปีนี้ท่านมาเต็มมากกว่าปีที่แล้วมากันทั้งผู้อำนวยการทุกท่านเลยนะครับคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่จะได้พูดคุยกันเต็มที่ถึงประเด็นที่ผมมีข้อสังเกตต่อทางสถาบันพระปกเกล้าครับ ท่านประธานครับผมเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เมื่อปีที่แล้วได้พูดถึงรายงานประจำปี 261 ของสถาบันพระปกเกล้าครับ แน่นอนครับมีคำถามหนึ่งที่ผมได้ถามในเมื่อปีที่แล้ววันนี้ผมยังไม่ได้คำตอบนะครับคือคำถามที่ผมถามว่าตกลงสถาบันพระปกเกล้าให้นิยามความหมาย ของคำว่าประชาธิปไตย ในช่วงหลังรัฐประหาร 22 พฤษภาคมปี 57 จนถึงปัจจุบันนี้ว่าอย่างไร ปีนี้ผมไม่ถามซ้ำครับแล้วผมคิดว่าประเด็นคำถามนี้วันนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างนอก ได้คำตอบกับสังคมแห่งนี้แล้วว่าคำว่าประชาธิปไตยในความหมายซึ่งท่านอาจจะไม่สามารถตอบคำถามเมื่อปีที่แล้วได้นั้นคำถามนั้นมีคำตอบว่าคืออะไรแล้วประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนข้างนอกนั้นก็เป็นคุณค่าที่ควรแก่การพิจารณาศึกษาของสถาบันพระปกเกล้าว่าประชาธิปไตยแบบนี้หรือไม่ที่ท่านควรจะส่งเสริมและให้เกิดขึ้นอย่างมากมายในสังคมนี้ครับ สำหรับรายงานประจำปี 262 เนี่ยนะครับท่านประธานครับ ผมมีอยู่3ประเด็นใหญ่ๆด้วยกันครับ ในประการที่1ครับผมเข้าใจว่าขณะนี้ท่านอยู่ในแผนการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ของสถาบันฉบับที่5ตั้งแต่ปีงบประมาณ259และเข้าใจว่าจะสิ้นสุดลงในปีงบประมาณ263ครับ ผมไม่พูดถึงรายละเอียดวิสัยทัศน์ท่านว่าจะเป็นสถาบันวิชาการชั้นนำด้านการพัฒนาประชาธิปไตยธรรมาภิบาลสันติวิธีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างไร ผมไม่พูดถึงครับแต่เนื่องจากผมเป็นคนพูดคนแรกครับจำเป็นต้องพูดถึงยุทธศาสตร์ของท่าน ถ้ามีทั้งหมดอยู่6ยุทธศาสตร์ด้วยกันครับคือการพัฒนาความรู้เรื่องประชาธิปไตยการพัฒนาผู้นำทางความคิด การพัฒนาและสร้างความเป็นพลเมืองซึ่งผมคิดว่าข้อนี้สำคัญอย่างยิ่ง การส่งเสริมงานวิชาการสภาพิพิธภัณฑ์และการพัฒนาสมรรถนะและความการก้าวสู่ความเป็นสากลต่างๆเมื่อผมดูรายละเอียดในรายงานประจำปี 262 ครับว่า ท่านได้ดำเนินการตามพันธกิจเพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ทั้ง6ประการอย่างไร ผมพบว่ามันมีตัวเลขของการใช้จ่ายงบประมาณ ที่ทั้งเพิ่มขึ้นและลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งมีสัดส่วนที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขอคำอธิบายจากท่านว่าที่เกิดขึ้นแบบนั้นเพราะอะไรครับ เช่นกรณีของการศึกษาวิจัยที่เกิดขึ้นในปี 262 นะครับ มีการใช้งบประมาณในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นถึง 22% แต่พอพูดถึงเรื่องของการเผยแพร่สิทธิความเป็นพลเมือง งบประมาณที่ท่านใช้จ่ายนั้นกลับลดลงไปในสัดส่วนที่ลดลงถึง 0.46% ผมไม่มั่นใจว่าตกลงท่านวางพันธกิจวางวิธีการดำเนินการวางวิธีการใช้จ่ายงบประมาณที่มีสัดส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปเหล่านั้นด้วยเหตุผลประการใดครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องตอบ นอกเหนือจากนั้นครับปี 262 คือปีที่มีการเลือกตั้งในประเทศไทยซึ่งเราคาดคะเนว่าน่าจะเป็นการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนครับ ตกลงวันนี้ในรายงานปี 62 ท่านวิเคราะห์มาแล้วหรือยังครับ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งผมได้อ่านรายงานท่านนะครับว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างไรจังหวัดสุพรรณเป็นอย่างไรก็ยังพูดคุยกันแซวกันในหมู่เพื่อนสมาชิกว่ามันตรงกับที่ท่านวิเคราะห์หรือไม่สมาชิกสสที่มาจากจังหวัดเหล่านั้น แต่สิ่งที่ผมไม่เห็นก็คือไม่เห็นเลยครับว่าท่านได้วิเคราะห์ปัญหาหรือไม่ว่า ตกลงสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการต้องรอผลการเลือกตั้งเกือบ2 เดือน สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการคิดคะแนนของการเลือกตั้ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการคำนวณสัดส่วนของความเป็นสสของพรรคการเมืองต่างๆ จนมีพรรคเล็กจนมีการยุบไม่ยุบจะควบรวมไม่ควบรวม ใครเป็นบัญชีรายชื่อของพรรคใดตำแหน่งใดลำดับใด สิ่งเหล่านี้ท่านมีการวิเคราะห์ถึงปัญหา และแนวทางการแก้ไขปัญหาในฐานะที่ท่านเป็นสถาบันวิชาการชั้นนำ เรื่องการพัฒนาประชาธิปไตยหรือไม่ นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งใหญ่ครับ ในประเด็นที่สองครับท่านประธานครับผมพยายามจะให้ความสำคัญ กับงานที่เกี่ยวข้องกับพวกผมครับ ก็คือยุทธศาสตร์การส่งเสริมงานวิชาการสภาครับ ผมพยายามจะอ่านงานวิจัยของท่านครับว่าในปี 262 นั้น มีงานวิจัยเรื่องใดที่สำคัญบ้าง ผมพบว่าจริงๆทุกเรื่องสำคัญหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องประชานิยมในโลกที่เหลื่อมล้ำการสำรวจข้อมูลแผนที่ความขัดแย้งของประเทศไทย บทวิเคราะห์กฎหมายต่างๆครับ8ฉบับ เช่นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพรบคู่ชีวิต มีแม้กระทั่งไปศึกษาถึงพัฒนาการกฎหมายครอบครัวว่าด้วยเงื่อนไขการสมรส ของดร.คณพลจันหอมว่าตกลงแล้วเงื่อนไขการสมรสนั้น มันมีพัฒนาการเป็นแบบใดภายใต้กฎหมายไทย ด้วยความเคารพครับ ผมไม่เคยได้เอกสารงานวิจัยเหล่านี้ส่งถึงมือผมสักฉบับเดียว ทั้งที่ผมเป็นคนที่จะต้องยกร่าง ฝากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แก้ไขว่าด้วยเงื่อนไขของการสมรส สิ่งเหล่านี้ครับที่ผมจำเป็นต้องตั้งคำถามครับฉะนั้นไม่แปลกอะไรครับว่าเมื่องานศึกษาวิจัยซึ่งท่านทำเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับมาไม่ถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมไม่รู้สวท่านส่งหรือไม่นะครับเมื่อก่อนท่านส่งมา 2-3 เดือนครั้งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยส่งมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับมีงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งของรองศาสตราจารย์สมชายปรีชาศิลปกุล ท่านได้วิเคราะห์ถึงการใช้สิทธิเสรีภาพ ที่ถูกจำกัดลงภายใต้พระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ 8 ไม่เห็นเลยครับ เสียดายว่าถ้าผมมีโอกาสเห็นงานวิจัยของอาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลฉบับนี้ก่อน สถานการณ์การสลายการชุมนุมการใช้ความแรงต่อผู้ชุมนุมการต้องแก้กฎหมายว่าเหตุใดเราถึงออกกฎหมายมาบังคับ แทนที่จะออกกฎหมายที่ส่งเสริมสิทธิของการแสดงความคิดเห็น ความรุนแรงในสังคมวันนี้อาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ฉะนั้น ถ้าท่านมีการศึกษาวิจัยเหล่านี้จริง เอกสารที่ท่านได้จากการศึกษาวิจัยผลที่ได้จากการศึกษาวิจัย เพราะเหตุใดพวกผมถึงไม่ได้รับ แน่นอนครับผมไม่ได้ไปเรียนกับท่านครับท่านอาจจะไปแจกกับหลักสูตรต่างๆที่ท่านมีการสอน ในสถาบันของท่านแต่พวกผมต้องเป็นคนใช้พวกผมต้องเป็นตัวแทนประชาชนไปสื่อสารกับพี่น้องประชาชนพวกผมต้องมาแก้กฎหมาย ว่าท่านวิเคราะห์ไหมว่าไอ้พรบคู่ชีวิตของท่านเนี่ย มันแก้โจทย์ของการสมรสที่เท่าเทียมไม่ได้นี่เป็นประการที่2ที่ผมอยากพูดถึงครับ ในประการที่3ของท่านประธานครับก็คือการดำเนินการครับของสถาบันพระปกเกล้า ไม่ว่าจะเป็นเชิงผลลัพธ์ที่เรียกว่า outcome หรือเชิงผลกระทบที่เรียกว่า impact ปีที่แล้วผมพูดถึงเคิร์กแพทริกนะครับก็ไม่ได้มีความรู้มากหรอกครับเพื่อนสมาชิกหลายคนก็ตั้งคำถามมา วันนี้มีหลายคนนักศึกษาของท่านเองนะครับไม่ใช่สสของพรรคผมด้วยนะครับ พอรู้ว่ารายงานวิจัยสถาบันพระปกเกล้าจะเข้า ฝากกันมาเยอะเลยครับ เขาถามถึงแม้กระทั่งว่าตกลงสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยจะออกหลักสูตรการต่อต้านรัฐประหารได้ไหม มีแม้หลักสูตรที่บอกว่าวันนี้ต้องไม่มีการก่อรัฐประหารในประเทศไทยผมไม่รู้ว่ามีหลักสูตรนี้ไหมนะครับท่านที่ทำเรื่องประเด็นสันติวิธีท่านอาจจะตอบผมได้ แต่เรื่องของการดำเนินการทางยุทธศาสตร์ดังกล่าวครับ ผมคิดว่าประเด็นที่จำเป็นต้องพูดถึงนะครับและเข้าจริงๆแล้วเนี่ยหลักสูตรต่างๆของท่านผมมีโอกาสไปพูดที่สถาบัน 2-3 ครั้ง สัดส่วนของผู้เข้ารับการอบรมในหลักสูตรต่างๆของท่าน ยังเป็นสัดส่วนที่อยู่กับภาครัฐองคาพยพที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐ องคาพยพที่เกี่ยวข้องกับภาคเอกชน ตัวแทนที่มาจากภาคประชาสังคมน้อยมากครับผมนั่งดูทั้งห้อง200คนผมก็ทราบว่าใครมาจากไหนอย่างไรบ้างผมเป็น NGO มา18 ปีผมก็รู้ว่าพี่น้อง NGO ที่ทำงานทางสังคมอยู่หลายที่ต่างๆแทบไม่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนกับท่าน ผมไม่ถามแบบปีที่แล้วนะครับมีคนถามท่านว่าทำไมเป็นไปได้อย่างไรมีคนหนึ่งไปเรียนตั้ง25หลักสูตรจริงๆท่านไม่ได้ตอบว่ามีจริงหรือเปล่านะครับแต่นั่นคือ question mark ที่เขาใส่หนังสือพิมพ์เอาไปลงข่าวปีที่แล้วนะครับจริงๆควรเป็นประเด็นที่ท่านตอบในปีนี้ อย่างไรก็ตามครับด้วยเหตุดังกล่าวผมคิดว่าวันนี้สถาบันจำเป็นต้องปรับปรุงเรื่องหลักสูตรครับ เป็นไปได้ไหมครับที่ท่านจะทำหลักสูตรที่สั้นลงหลักสูตรที่พวกผมเองก็สามารถเข้าถึงได้ความรู้พื้นฐานนะครับ แทนที่ท่านต้องไปอบรมกับท่านท่านทำ3วันกฎหมายมหาชน ทำ3วันเรื่องประชาธิปไตยทำ3วันเรื่องความเป็นพลเมืองทำความ3วันเรื่องสิทธิมนุษยชนเหล่านี้ นี่ก็จะตอบโจทย์ที่ท่านจะตอบสนองต่อการพัฒนางานของสภาแห่งนี้ได้ ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับท่านอาจารย์วุฒิสารก็เป็นอาจารย์ของภรรยาผมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมจบแบบนี้ครับว่า เจตนารมณ์ของการก่อตั้งสถาบันพระปกเกล้านั้นผมยังเคารพอยู่ครับ แต่วันนี้รายงานปี 62 ที่ท่านมาอยู่ที่นี้ หากจะเป็นไปได้ขอความกรุณาท่านได้พูดเลยปี 62 สักนิดนึงครับ ท่านพูดได้ไหมครับว่าโมเดลที่ท่านกำลังศึกษาอยู่เสนอต่อพี่น้องประชาชนในแนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ในสังคมไทยในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบคณะกรรมการสมานฉันท์หรือไม่ประการใดท่านเสนออะไรกับสังคมไทยครับเพื่อจะได้เป็นส่วนหนึ่งของคำตอบที่ตอบโจทย์การก่อตั้งท่านและตอบโจทย์ภาษีประชาชนที่ท่านได้รับในการดำเนินงานครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ต่อไป